ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นคล้องแขนนะคะไซส์ XL นะ งานช็อปนะคะ ตัวกระเป๋าเขานะคะจะเป็นสีครีมนะคะ เป็นสีครีมแล้วก็เป็นลายแอปเปิลนะคะ เป็นแบบสกรีนนะคะ สีทองนะ ทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็ใบนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ คือเขาจะทำเป็นกระเป๋าถือแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นคล้องแขนก็ได้ คือคล้องแขนเขาก็จะเป็นสีครีมนะคะ สีเดียวกับตัวกระเป๋านะคะ สามารถถอดสายออกได้นะคะ นี่นะคะ ก็คือหูไอตัวคล้องแขนอันนี้นะคะ เขาสามารถถอดสายออกได้นะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนด้านในของเขานะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ เป็นช่องผ้านะ สีน้ำตาลนะคะ ปักโค้ดด้านในนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ช่องใส่บัตรเขาก็จะเป็นช่องหนังนะคะ สามารถใส่บัตรได้2ใบนะ ส่วนซิปนะคะ ช่องซิปตรงนี้ของเขาก็สามารถใส่ของได้อีกนะคะ ช่องเขาก็มีความยาวพอสมควรนะ ก็ขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ความยาวของเขานะ ที่ปากกระเป๋านะคะ จากฝั่งหนึ่งนะคะ ถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ประมาณ 9 นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ความสูงของกระเป๋าตัวนี้นะคะ ประมาณ 7 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ 7 นิ้ว แล้วก็ฐานกระเป๋าของเขานะคะ ประมาณ 2 นิ้ว ส่วนซิปด้านหน้านี่นะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถาม ปากซิปด้านหน้าประมาณ 6 นิ้วนะคะ ก็ใบนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ลูกค้าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ ใบเขาก็จะเล่นกับแสงนะคะ เป็นใบใหญ่นะ นี่นะคะ